Happy birthday to you. Happy birthday to you.
모든 마음 다 오늘은 좀 내려놔도 좋아. 세상이 준다
วันนี้เราจะมาวิจารณ์กันค่ะ ถูกเป็นกิจกรรม
달아난
แต่ทำให้แฟนคลับลำบาก
달려가는 세상의 소리들을 잠시 닦아놓은 채 오늘은 널 위한 날이 됐으면 나와 함께 Happy birthday to you, for you. Happy birthday to you.
พี่แก้มบอกว่าพี่
ชีวิตเราเราเลือกได้ แต่อย่าทำเฉยๆแค่นั้นเองนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
น้ำงงกันว่า สวัสดีค่ะพบกับช่อง1 2 3สวัสดีค่ะพบกับช่อง
MSG
Channel
เอาใหม่
1 2 3สวัสดีค่ะพบกับช่อง
MSG
Channel แค่นี้แหละพี่นอนหนูไม่เอาอีกเค้กแล้ว
เย้
เอาใหม่เราอยู่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่มีอะไรค่ะบ๊ายบาย
เราอยู่ที่ไหนเร็ว
อยู่ที่เอสพลานาดเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
เรามางานอะไรอ่ะเรามาอะไรวะจำไม่ได้
ไปดูเอาเอง
แล้วก็วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
มันจะวุ่นวายขนาดไหนรอติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ
พี่มอบ สวัสดีค่ะ ช่วยถ่าย vlog หน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ MSG
เอาดีๆใช่ถูกจริงเหรอถูกด้วยสุดยอดคุณหมอ คุณหมอเก่งที่สุด
วันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจนะคะเซอร์ไพรส์คนสวยขากันนะคะ
เป็นอะไรกับเมย์ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะ
แทนไปเลย
ไหนไหนเห็นว่า
นี่นะคะ
เราจะมาเซอร์ไพรส์ใครนะคะ
จะมาเซอร์ไพรส์คุณวิชญาณีเปียกิจนะคะขณะนี้ได้อายุ 34ขวบพรุ่งนี้นะคะก็จะอายุ 34 ขวบบริบูรณ์แล้วนะคะ 3 4
เราน้องน้อยค่อย
เอาถ่ายลง vlog มา
Day to you
Happy birthday นะขอให้มีความสุขมากนะ
Birthday นะคะพี่แก้มมีความสุขมากๆเป็นหวานใจเราตลอดไปเลยนะ
เออ
ไปลงแม่ฮ่องสอน
เออ แล้วพี่ไอ้ทั้ง
วันก่อนวันอังคาร
พี่ไอทะเลไปทะเล น้องจะไม่ไหวอยู่แล้ว
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
เอาเธอก็ไม่บอกน่ะ
บอกแล้วเป็นลิญญา
แม่ต้องถือไว้นะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะหนักหน่อยนะแม่นะ มันจะละลายแล้วแม่
ฉันลืมเลยว่านี่จะวันเกิดแล้ว ขอบคุณนะคะ
สวย
ได้นะคะ
ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยอายใจบอกใจบอก
ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจ จะเหงาเมื่อไร
ก็ไม่ได้เนาะ
ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอสบายใจ จะเจ็บเมื่อไรจะคอยซับน้ำตา วันที่ฟ้าไม่ได้เธอมีฉันวันที่มองไม่เจอใครจะยังเจอฉันวันที่โลกดูเทร้ายจะมีฉันที่ยังเจอเธอไว้ ที่ไม่ต้องให้อะไร ฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นวันให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกลถ้าเธออยากฟื้นไป ก็ยินดี ไม่ต้องเรียกว่าคนสำคัญหรอก เพียงแค่เธอต้องนึกถึงฉันก่อนคิดถึงฉันว่าจะไม่ยอมให้เธอต้องรอได้เป็นรอยยิ้มของเธอก็พอ วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉันวันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉันวันที่โลกดูใจร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้ ที่ไม่ต้องให้อะไร ฉันเพราะฉันไม่เคยต้องการให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไปแค่เธอยิ้มก็เป็นวันให้ฉันได้สุข
MSG Channel ตอนนี้นะคะ พี่แก้มกำลังถ่ายกำลังจะถ่ายรูปคู่ถ้าเห็นสภาพพวกเราเป็นอย่างนี้ขอให้รู้ไว้ว่าเราเต้นมา
สวัสดีนะคะ สุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง ขอบคุณมากค่ะเป็นประจำทุกปีที่เราจะต้องมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะใช่ถ้าดู on this day ของแก้มก็มีไปโรงแรมไปยันที แล้วก็มีหลายปีก่อนที่เรามาที่นี่ทำไม คนที่สวยที่สุดใครสวยที่สุดยกมือขึ้น คนทุกคนสวยคนละแบบ หนูเหรอ
ทุกคนสวยหมดเลย
คนสวยหมดเลยมันสวยคนละแบบกลุ่มไหนคิดว่าเลิศบ้างแต่งกายในวันนี้นั่นก็ยังไม่ยอมแพ้ในการยกมือนะคะตลอด แต่ดีมีส่วนร่วมถูกต้องนะคะเราดูอุ้ย ถุงก็ยังต้องเป็น ดาวกลิตเตอร์ เพราะอะไร เพราะเราคือ เธอทำยังไง แก้มเธอทำยังไงให้แฟนคลับมีส่วนร่วมในทุกๆอย่าง
เขาทำเองค่ะ
รักไปทำไม มาค่ะร้องไปด้วยกันนะคะทุกคน เออได้นะ เอาแบบว่าจอย
น้ำตาที่ไหลปล่อยไปหรือเปล่า ที่ฟูมฟายจนเช้าช่วยอะไรบ้างไหม ฟ้าหลังฝนไม่ได้สวยงามเสมอไป ต้องเข้าใจได้แล้ว
ยังไงจ๊ะยังไง
รักคำเดียวที่ทำให้ใจของฉันมันพัง เกิดเป็นคำถามในใจว่าฉันยังคงต้องรักอยู่ไหม ว่าถ้าฉันอยู่เพียงลำพังแล้วมันไม่เป็นอะไร จะรักทำไม รักไปทำไม
ไม่ทันละ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you อ่ะร้องดังๆพร้อมกัน Happy birthday to you ท่อนฮุกนะท่อนฮุกท่อนฮุก
ชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อยากลืมตาและได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่เดินตามข้างเธออีกหมื่นวันและไม่จนพิเธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ ต้องทำให้เธอจากไปครั้งนี้ จะมีชีวิตยังไง เมื่อไม่มีใครตรงนี้สักคน จะเดินไปยังไง อยู่ไปยังไง เมื่อไม่มีเธอ นี่คือการเดินทางสู่อันตรายสู่มหันตภัยและร้าย ฉันจะมีชีวิตต่อไปยังไง ฉันจะมีชีวิตนี้ไปเพื่อใคร รักแรก ฉันคงเยียวยาแม้จะนานเท่าไร ไม่มีวันที่เธอจางหาย
เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆ อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันมากไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น จะสุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่า เหมือนตอนเรารักกัน โอ้ อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่า เหมือนตอนเรารักกัน จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอ จังหวะเธอยิ้ม จังหวะเธอพักมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่าเดิม จังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีที่ฉันได้เจอ จังหวะเราพบ จังหวะสบตา อยากหยุดช่วงเวลานี้ไว้ได้ไหม จังหวะที่ฉันรักเธอ ความมืดมนแผดเผาลมฟันที่เหือดระหายเป็นไอ มา Like a fire in the rain. Come on. I'm loving myself. I'm loving my fire. Come on, come on, feel my fire. Hey, I'm loving myself. I'm loving my fire. Come on, come on, feel my fire. Come on. Hey. Come on, come on, fire. Come on, come on, feel my fire. Talk about me, talk about me. พวกกูบอกให้พอได้แล้วมายอมได้แล้วมาไฟแค่ยังเตืออย่าไปดื้ออย่าไปรันความน้ำลายที่พวกกูใช้พูดดับไฟมันโหยสาดเข้ามากันสักกี่คนก็แค่น้ำมันสำหรับฉัน
ชวนไฟมาได้
สู้ซ่า ฉันมองไม่ไหวหันมองกลับไปเพราะฉันจะ Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. 'Cause you don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. I Don't care what they're going to say. Let the storm rage on. The cold never bother me anymore. เต้นต่อเลยจ้า โอเคนะคะนะคะจะกันสักแป๊บนึงโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะมามาหากันรู้ว่าเรามันยังเหงาอยากเจอ ทุกคน
Glitter
เอาเซิร์ฟหน่อย รับหน่อย ย่อลง ย่อลง ย่อลงดีมากเอาขึ้นมาเข่ายังดีอยู่ทุกคนโอเค
มันมีอะไรที่เรารออยู่นั่นแหละ บางครั้งเราต้องพักบ้าง เราต้องแบบ อย่างที่บอกอะชีวิตคนเรามันมีกราฟขึ้นกราฟลง ทุกคนก็เจอเหมือนกัน ช่วงเวลาที่เราได้แบบใช้ชีวิต ช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับคนที่เรารัก ช่วงเวลาที่เราได้มาเจอกันอย่างเงี้ยพี่ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่ happy ทุกครั้งที่มาเจอ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาจริงๆนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พบเจอแต่สิ่งที่ดี จากนี้เป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเข้ามาผ่านได้ ไม่ต้องรีบก็ได้ ค่อยๆ วันไหนอยากแบบอยากนั่งเฉยๆ อยากอยู่เฉยๆก็ได้ หรืออยากจะออกไปทำอะไรที่เราอยากทำก็ได้ หรือวันไหนแบบ ฉันจะดูซีรีส์ฉันจะแบบไม่ไปฉันได้ชีวิตเราเราเลือกได้ แต่อย่าลืมใช้ชีวิตแค่นั้นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
หนึ่ง ยิ้มหน่อยลูกหนึ่งสองหนูมองกล้องอย่ามองพี่พี่รู้พี่สวย มองกล้องน้องได้ไหม หนึ่งสองยิ้มโอ้ยยิ้มหวานมากลูกมองกล้องมองกล้องอย่ามองพี่ น้องก็มองทำเสียงอะเนาะ ยิ้มลูกยิ้ม หล่อมาก You are handsome.
ไม่ต้องกลัว ทำด้วยใจ โอเค
โอเคค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
เช่นกันเลี้ยงหลาน
ไม่ได้ บ๊ายบายรอเสมอนะคะ
สวยวันสวย
รอได้เสมอ
บ๊ายบาย
สู้ๆนะคะ
รักพี่แก้มนะ
สู้กับใครคะสู้กับอากาศอากาศ
พี่แก้มบอกว่าพี่
ก็คือจะบอกว่าพี่แก้มว่าอะไรนะคะ
พี่แก้มบอกว่าปีหน้า
จะเอาห้องแอร์สัญญา
แบบนี้ร้อนไหมก็ไม่
ไม่นี่โอ้ยไม่ร้อนเลยดู อันนี้คือขากลับนะคะ ไม่ร้อนเลย ไม่ร้อนเลย พี่แก้มสอนคำว่าอะไรนะเอือดเหรอ
เอือดเอือด
เอือดอะไรนะ
เอือด
เอือดพี่แก้มบอกว่าเอือดแปลว่า ร้อนภาษาใต้
คนไม่ค่อยรู้ใช่แฟนคลับจะได้เอาไปใช้ เช่นต่อไปนี้เวลาแบบเราออกแดดร้อนๆเราพูดคำว่า เอือดเลิศเลิศนี่ได้แล้วหนึ่งคำ
ตอนนี้เอือดแห้งเอือดแห้งเอือดแห้ง
แต่นี่มันก็ออกอีสานเนาะ เอือดแห้งเอือดแห้งเออนี่ก็อีสานหนึ่ง
บ๊ายบาย
เจอกันค่ะ
เดี๋ยวเจอกันตีน้อย เรามากินตีน้อยกันต่อนะคะ ไม่ค่อยหิวเลย ไม่ค่อยหิวเลย
ไม่หิวเลย
ไม่หิวเลย กินเถอะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่อง MSG Channel
อ้าว
ล้อเล่นล้อเล่น
ขอบคุณที่รับชมนะคะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ งานมีตในรอบ <laughs> กี่ปีไม่รู้ แต่ว่ามันก็เป็นคลิปงานมีตคลิปที่สองที่แบบว่าครั้งแรกที่เราเปิดคลิปก็ครั้งแรกที่เราทำช่องด้วย
ใช่
เพราะตอนนี้ที่เห็นสภาพว่าเราเป็นอย่างนี้นั้น
ตอนนี้เป็นเวลา
18 นาฬิกา งานเขาเลิกตั้งแต่บ่าย 2กว่า ไม่ใช่18 นาฬิกา โอเค
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ติดตามพวกเราด้วยนะคะ ให้กำลังใจพี่แก้มกันด้วยนะ น้ำงงกันด้วย บ๊ายบาย
เขาก็คือต้องการเข้ามาอยู่ข้างๆมาก
ช่วยด้วย
หัวตัวเองยังไม่เสร็จเลยค่ะ
คือเธอใช่ไหม
ใช่ไหม พี่ร้องตามอากาศนะคะ
ได้
ได้ได้ได้
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณว่าเดี๋ยวเรา